ข่อยมันบ่แม่นสไตล์เด้าแม่ ข่อยมันที่ผ่านมานี่มันบ่เคยเด้าจังสิ่งจังเทื่อในมื้อนี้ข่อยทำข่อยทำเพื่อพี่น้องซ้ำไหนนี่
มึงบ่เคยเดามึงก็ต้องเดา มึงบ่เคยเห็นมึงก็ต้องเห็น เพื่อเงินพี่น้องประชาชน มึงสิมาเรียนนี่พ่ออยู่นี่
ปกติสไตล์เด้าแบบนี้มันต้องน้องไส้ข่อย
ฮะ
เออนุซ่า
บ่
โอ้ย เอาคักอีหลีอีหลอ อันนี้ได้น้ำเขานิดๆหน่อยๆ
เอาละเดี๋ยวเอ้ยสิซ่อมให้มื้ออื่น เมื่อนี้ได้ซ้ำนี่เมื่อนาได้ครับกูเดียว จ้า อดสะฟังเด้อไผจ้างหมอลำผีบ้ามา หมอลำกับหมอลำผีบ้า คนเบิ่งกับ
เฮ้ย
เครื่องหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้า เอาฮานี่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 มาปานนั้นมันลำเสียมาสิลาเกิดแต่ต้องเดนาใจเอ้ยมันละทองเอาปานเอาปานอย่าปานไปใส่ยับเอามานั่นมันได้นายหน้าของหัวเสียเอามานั่นมันขับเพียงก็เปรียบเอาเหมือนกันห้าหัวแต่แดงแดงแดงว่าแต่หน้าป้ามันสาก็สาเฮ้ยเดี๋ยวที่มันนั่นมันละบอแต่สาวหาดอกกันชาติให้สยามนั่นมันหาตายมาตายสาหัวมาเสดีเฮ้ยละบัวดอกบัวเอามาแล้วสิ่งกับสังเฮ็ดให้คนนั้นมันตีกันตีกันให้เป็นหมอลำเสียงพ่อหมอลำจนว่าชีวิตหมอลำจนว่าชีวิตชีวิตอย่างดอกแค่หน้าบาจะขาบาจะขาจะขาจะสอนจะขาจะตั้งเตียต่อเมื่อเราเสียกันเอาเดิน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 เอาที่มานั่นมันมา เมื่อมันลาตาเสียเอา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  น่าจะได้ที่เจ้า ลา หมอกีตาร์หัวกบ เศร้าเศร้าเศร้ากูเมื่อยแล้ว
ห่วย มันกำลังหมุนอยู่นี่ โอ้ย กำลังหมุนอยู่เพราะจะได้สองรอบนึงไหมปกติมันต้อง
เออมึงอยากมันมึงก็ เด็กเมื่อย
ล่งไงพวกล่งได้โพดเว้ย
มาลำสิ่งเราไปเพื่อลำหมูได้พี่
โอ้ แล้วมีอย่างเด็กเครื่องก่อนนี่ป่าค่าตัวแพงพี่ บัวผันค่าตัวเท่าไหร่ โอ้ยตั้งหลาย
แม่ กูอยากลงมึงบอกนะไอ้หนังสุดเป็นอะไร บ่เคยพอหิมมาล่ำบ่
พระอิสระโอเค
สาวสาวพี่น้องมาสาย น้องตาตา ต้องมาขึ้นหลังเขาบินแบบต่างโลกกัน น้องตาตา บินข้ามสังสีปัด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  บินมาผ่านนี้ละ
หอใส่
บินข้ามสังสีเราบินมาผ่านนี้
อ่า
มานี่นี่
หอใส่บัน
ผู้ขาเป็นเจ้าของนี่ยังจะสี่ให้กันเลย สายสายพี่น้องมาสาย น้องตาตาบินข้ามต้นมาคอย ผู้ใดตัวมาหูตัวมาคอยหน่อย จงเอาไปทั้งมัน อย่าเอาไว้ทับพันค่อยหน่อยมันสิแพ้จะสิกาสอง
โอ้ ดีแต่พ่อเมาเนาะเก่งแต่ปาก
สา สามพี่น้องมาสอน
เอา
น้องแต่ใจบินขามพ้น สาธุสาธุสาธุเกิดสนาหายผู้ขาหีทอพ้น ศีละสี่ผัวคนทั่วประเทศไทยจะสิกาสอย
ขอบคุณครับ
โอ้หันฟูโอ้โหหีบัด
โอ้ จังสี่ละ
แม่ถุงนอกขาด
เจ้าเสือบ่พี่บัวผันนี่เป็นแม่ห้างมาละ9 ปี
แม่8 ปีครึ่ง
8 ปีครึ่งเกือบเก้าแล้ว นะครับผมบอกคันมีผู้ใดมาลองให้จ้าเถื่อ ให้เราขายออกเลยเด้อผู้บ่าวหนาห้านเด้อจีบเราเนี่ยจีบเราเนี่ย
อาจจะสีสมอข้าจะกล้าสีธรรมตการเต้นก็อย่างพระใต้ มันจะของนั้นเป็นอย่างล่ำใส่กับประกาศฟอดใส่พระใต้
โอ้ยเนาะ
ล่ำล่ำล่ำเมื่อยเมื่อย
เฮามันคนกันเองเนาะ ขอเสียงคนบางมวลนะเร็ว จัดเพลงให้ผู้สาวผู้บ่าวหนาวเวทีเป็นขอมากครับผมหนึ่งผลงานเพลงซาหลังจากเพลงนี้แล้วสิพาจวดจาดฟาดบึ้มยาวกันแล้วกันพี่น้องครับเวลามันน้อยซะเหลือเกินนะครับผม
ครับผม
นั่งสวยๆค่ะ นั่งอยู่สวยๆอยู่ซื่อๆโอ้ยปอบ <laughs> นั่งบอกให้นั่ง บอกให้นั่งสวยๆบอก
เอาจะสีเราหอมพี่ปอบเลย มันกูว่าจะข้อสีแตกหรือเปล่า
บยุก
ครับผม
มาอาจารย์เฮ้า นะครับจวดในช่วงนี้นะครับฟังเพลงมวนๆเนาะ ลองใส่กันด้วยครับผม ผู้บอ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นอยากเข้ามา พอปานฟ้าเปิดปองส่องทาง ให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดพรชีวิตแทบสู้บ่ไหว มีเจ้าเข้ามา ประคอง ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้ ยังพากันกล่าวขอบคุณให้เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า สายแดงเพิ่นจ้องหน้าเอาสองเฮาใส่กัน ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกับบ่อยากจากจรไปใส่ ยัง ฮักแพงกันตลอดไป อาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี แค่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิดชีวิตอายสาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้ฮักกันแล้วก็บ่อยากแคล้วจากไกล จากกัน ใครยังไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว มา โอ้ ขอบคุณหลายๆครับไอ้ สิยกให้น้องเบิดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ ซ้ำใด ปัญหายังพากันกล่าวขอบคุณที่เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า เพิ่นจ้องหน้าเอาสองเฮาใส่กันเด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกับบ่อยากจากจรใส่ ให้สายแดนเพิ่นสู้คำ ฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิตให้บุญนำพาหัวใจ กันไป ตลอดชีวิต ป้าดผู้สาวมันคืออ่อนซ่อนอานั่นหน่อยครับเทลา โอ้